นี่ก็จะเป็นเหมือนกับตลาด อะไรจีนๆทุกอย่างอ่ะเข้าไปข้างในดีกว่า เข้ามาข้างในก็จะเป็น วัด ของ คนจีนที่นี่นะครับ โอ้โห สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นทางที่เดินไปท่าเรือเก่านะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ริมท่านะครับ ยังเก็บความดั้งเดิมไว้อยู่เลย ทางเดินก็จะเป็นทางเดินไม้เนาะ เอาเข้าจริงมันก็มีคอนเซปต์คล้ายๆเหมือนกับซอยโรมานีที่ภูเก็ตเลย บ้านหลังหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะเป็นท่าเรือ มีความผสมกับคลองแสนแสบหน่อยๆ ตอนนี้ก็เดินมาจนถึงท่าเรือแล้วนะครับ โอ้โห แตกต่างกับคลองแสนแสบตรงไหนรู้ไหมไอเนี่ยไม่ใช่น้ำคลองครับ มันคือน้ำทะเล ดูดิ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ก็จะเป็นที่ที่เขาอ่ะเป็นโป๊กลอนะ มันเองก็จะเป็นแบบท่าเรือ มุมเนี้ยก็จะเป็นมุมที่เขาถ่ายรูปก็รอบๆก็จะเป็นทะเลครับ สวยงามมาก เดินมาสุดก็จะเป็นอ่าวแล้วครับ ซึ่งนี่เองก็จะเป็นสุดทางของ ตรงท่าเรือเก่าแล้วครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Chew Jetty ครับ ซึ่งไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกัน นี่ครับ โอ้โห สวยงาม ก็ทริปสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นรถแล้วนะครับ กับ ปีนัง Street Art ครับ